สวัสดีครับ เปิดโลกกับกฤษวันนี้จะพาไปรู้จักกับประเทศฟิจินะครับ หรือชื่อทางการคือสาธารณรัฐฟิจิ ตั้งอยู่บนเกาะในมหาสมุทรแปซิฟิกตอนใต้ ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกของประเทศวานูวาตู ทางทิศตะวันตกของประเทศตองงา และทางทิศใต้ของประเทศตูวาลู ภูมิศาสตร์ประกอบด้วยเกาะ สามร้อยยี่สิบสอง เกาะ แต่มีประชากรอาศัยอยู่ หนึ่งร้อยหก เกาะ เป็นเกาะหินภูเขาไฟ พื้นที่ส่วนใหญ่เป็นภูเขาและมีพื้นที่ราบเพียงเล็กน้อย มีแร่ธรรมชาติเช่นทองเงิน ทองแดง แมงกานีส และเกาะวิติเลวูมีบ่อน้ำพุร้อนและหุบเขาที่มีแม่น้ำไหลผ่าน พื้นที่ส่วนใหญ่ปกคลุมด้วยป่าไม้และต้นมะพร้าวบริเวณชายฝั่ง บริเวณที่แห้งแล้งเป็นทุ่งหญ้าหรือใช้ในการทำไร่อ้อย ภูมิอากาศเป็นแบบร้อนชื้น ฟิจิมีชนพื้นเมืองอาศัยกระจัดกระจายอยู่บนเกาะต่างๆมาราว สามพันห้าร้อย ปีมาแล้ว ชนพื้นเมืองมักต่อสู้แย่งชิงอำนาจกัน ต่อมาคาโคบาอูซึ่งเป็นหัวหน้าของชนเผ่าหนึ่งสามารถรวบรวมชนเผ่าต่างๆให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันได้และสถาปนาให้เป็นกษัตริย์ฟิจิ ต่อมาได้มีคนค้นพบหมู่เกาะและดินแดนฟิจิเป็นนักสำรวจชาวเนเธอร์แลนด์ที่มีชื่อว่าเอเบลทัชแมน คริสตศักราช หนึ่งพันหกร้อยสาม ถึง หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบเก้า ช่วงปลายศตวรรษที่ สิบเก้า กิจการค้ารองเท้าในดินแดนแห่งนี้มีความได้รับความนิยมสูงจนเป็นเหตุให้มีชาวยุโรปจากประเทศต่างๆเข้ามายังฟิจิเป็นจำนวนมาก เพื่อแสวงหาทรัพยากร ประกอบด้วยความต้องการทำไร่ต้องเช่าที่ดินจากชนพื้นเมือง และจ้างแรงงานภายนอกชาวอินเดียจำนวนมากมาทำไร่ ผลจากความละโมบเป็นชนวนเหตุของความวุ่นวายจากการก่อจลาจลและไม่สามารถรักษาความสงบเรียบร้อยภายใน ประกอบกับแรงกดดันจากมหาอำนาจชาติต่างๆ เพื่อให้เหตุจลาจลครั้งนี้สงบลง ฟิจิต้องยอมเข้าเป็นอาณานิคมของสหราชอาณาจักรในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสิบเจ็ด หรือคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสี่ ในยุคอาณานิคมมีความพยายามในการปกป้องกรรมสิทธิ์ในการที่ดินและปกป้องการใช้แรงงานชนพื้นเมือง การปกครองระบบรัฐสภา ระบบสองสภาประกอบด้วยวุฒิสภาที่มาจากการแต่งตั้งและสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่มาจากการเลือกตั้ง เศรษฐกิจ ปัจจุบันอุตสาหกรรมสิ่งทอและเสื้อผ้าของฟิจิยังไม่ฟื้นตัวเต็มที่เนื่องจากประเทศคู่ค้าสำคัญเช่น สหรัฐอเมริกา ประเทศออสเตรเลีย และประเทศนิวซีแลนด์ มีการนำเข้าลดลงนอกจากสินค้าประเภทเสื้อผ้าและสิ่งทอแล้ว ฟิจิยังมีเหมืองแร่ทองคำซึ่งเป็นอุตสาหกรรมที่มีความผันแปรตามราคาทองคำโลกค่อนข้างสูง ผลผลิตจากเหมืองทองคำมีจำนวน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยหกสิบเจ็ด ออนซ์ นอกจากนี้แล้วฟิจิยังส่งออกน้ำดื่มบรรจุขวดไปยังสหรัฐอีกด้วย โดยอาศัยชื่อเสียงของฟิจิเรื่องการมีแหล่งน้ำธรรมชาติที่สะอาด ท่าอากาศยานนานาชาตินาดี เป็นท่าอากาศยานที่ใหญ่ที่สุดของประเทศฟิจิ อยู่ห่างจากตัวเมืองนาดีไปทางเหนือ เก้า กิโลเมตร ท่าอากาศยานนานาชาติเนาโซรีอยู่ห่างจากตัวเมืองซูวาไปทางตะวันออกเฉียงเหนือ ยี่สิบสาม กิโลเมตร และให้บริการสายการบินในประเทศเป็นหลัก ประชากรศาสตร์ ประกอบด้วยชาวฟิจิร้อยละ ห้าสิบเอ็ด ส่วนอีกร้อยละ สี่สิบสี่ เป็นชาวฟิจิเชื้อสายอินเดีย ชาวฟิจิส่วนใหญ่นับถือศาสนาคริสต์นิกายโรมันคาทอลิก ร้อยละ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ รองลงมานับถือศาสนาอิสลาม ศาสนาคริสต์นิกายโปรเตสแตนต์ และศาสนาคริสต์นิกายฟิจิออร์โธดอกซ์ ร้อยละ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ศาสนาฮินดูร้อยละ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ศาสนาซิกข์ ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ และไม่นับถือศาสนาร้อยละ ห้าเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับ